สวัสดีครับ ผมนายกนกสิงห์ ภูสิงห์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โดยผมจะมาอธิบายกระบวนการย่อยอาหารของมนุษย์ ผ่านเมนูอาหารที่ผมเลือกก็คือน้ำตกเนื้อรับประทานคู่กับข้าวเหนียวครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ของเราก็จะมี ผักชี ต้นหอม เนื้อ ผงชูรส พริก มะนาว ข้าวคั่ว และน้ำปลาครับ เราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนครับ ก็คือเราจะหั่นผักชีและต้นหอม และเราจะหั่นเนื้อไว้ครับ หั่นเนื้อของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาเนื้อลงไปใส่ไว้ในกระทะที่เราตั้งไฟเอาไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะคนเนื้อของเราไปจนกว่าเนื้อเราจะพอสุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเนื้อเราสุกเลยครับ เนื้อของเราสุกได้ที่แล้ว เราจะนำเนื้อของเราไปพักให้เย็นก่อน แล้วค่อยจะนำมาปรุงครับ ถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ เริ่มจากมะนาว เอ่อ น้ำปลานะครับ ใส่ไปพอประมาณ จากนั้นก็จะเป็นพริกของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นผงชูรสนะครับ จากนั้นก็จะเป็น มะนาวนะครับ แล้วก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เมื่อเราชิมได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักลงไปเป็นขั้นตอนปิดครับ จากนั้นก็จะคนให้เข้ากันครับ เราจะลองนำเมนูน้ำตกเนื้อของเราไปให้ผู้ปกครองชิมกันนะครับ แม่ชิมให้หน่อย อร่อยไหม
อืมอร่อยมากครับ
ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า สารอาหารหมู่ไหนย่อยที่ตรงไหน กระบวนการย่อยเป็นอย่างไรนะครับ หมู่ที่หนึ่งโปรตีนนะครับ โปรตีนเนี่ยจะได้จากเนื้อวัวในน้ำตกของเรา โดยจะเริ่มย่อยที่กระเพาะอาหารครับ โดยใช้เอนไซม์เพปซินและกรดไฮโดรคลอริก จากนั้นจะย่อยต่อที่ลำไส้เล็ก โดยใช้เอนไซม์จากตับอ่อน เช่นทริปซิน โปรตีนเนี่ยจะถูกย่อยกลายเป็นกรดอะมิโนครับ และดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อนำไปสร้างและซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายครับ ถัดมาเป็นหมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตครับ คาร์โบไฮเดรตในเมนูนี้ก็คือข้าวเหนียวของเรานะครับ โดยจะเริ่มย่อยที่ปาก โดยเอนไซม์อะมิเลสในน้ำลายครับ จากนั้นจะย่อยต่อที่ลำไส้เล็ก โดยเอนไซม์จากตับอ่อนและผนังลำไส้ครับ คาร์โบไฮเดรตจะถูกย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคส ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายครับ หมู่ที่สามเกลือแร่นะครับ เกลือแร่เนี่ยจะได้จากเครื่องปรุงของเรา เช่นน้ำปลาพริกป่นนะครับ และผักที่โรยอยู่เล็กน้อย เช่นต้นหอมผักชีและ ของเราครับ โดยเกลือแร่เนี่ยจะไม่ต้องย่อยนะครับ แต่ว่าร่างกายเนี่ยจะสามารถดูดซึมเข้าได้โดยตรงเลยโดยลำไส้เล็กนะครับ เกลือแร่เนี่ยจะช่วยควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ เส้นประสาท และสมดุลน้ำในร่างกายครับ หมู่ที่สี่วิตามินนะครับ วิตามินเนี่ยได้จากผักสด เช่น ผักชีและต้นหอมของเราครับ ซึ่งและซึ่งอาจจะอยู่ในพริกและสมุนไพรต่างๆด้วยครับ โดยการย่อยวิตามินเนี่ย วิตามินเนี่ยไม่ต้องย่อยนะครับ แต่ว่าจะสามารถดูดซึมได้ที่ลำไส้เล็กเลยครับ วิตามินเนี่ยจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และช่วย ให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานเป็นปกติครับ หมู่ที่ห้าไขมันนะครับ ไขมันในเมนูนี้เนี่ยจะได้มาจากไขมันในเนื้อวัวนะครับ โดยจะย่อยที่ลำไส้เล็กครับ โดยใช้น้ำดีจากตับช่วยให้ไขมันเนี่ยแตกตัวและใช้เอนไซม์ไลเปสจากตับอ่อน ไขมันเนี่ยจะถูกย่อยเป็นกรดไขมันและกลีเซอรอลครับ ทำหน้าที่ให้พลังงานและช่วยดูดซึมวิตามินในบางชนิดครับ โดยสรุปเลยนะครับ ก็คือเมนูน้ำตกเนื้อและข้าวเหนียวของผมเนี่ยเป็นอาหารที่มีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ครับ และแต่ละหมู่เนี่ยมีตำแหน่งและเอนไซม์ในการย่อยแตกต่างกันครับ ขอบคุณครับ